สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มากวนกาวแป้งเปียกค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็เตรียมหม้อนะคะ แล้วก็ ใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ถุง1 กิโลนะคะ เราใส่ไปทั้งหมดเลยในหม้อเบอร์ 26 ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำไปนะคะ เกือบเต็มหม้อเลยนะคะ ก็คือแล้วนะคะ คนนะคะให้ละลายนะคะ นี่เลย นุชใช้น้ำ2 ขวดเล็กนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆ คนจนให้แป้งมันสำปะหลังเนี่ยพอเราเทน้ำลงไปนะคะ มันก็ จะ ละลาย บางส่วนก็จะจับกันเป็นก้อนนะคะ ให้เรานะคะใช้ ตะหลิวเนี่ยคนจนแป้งละลายเข้ากับน้ำ จนไม่มีก้อนแป้งเลยนะคะ ให้เป็นน้ำปกติเลยน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเราค่อย ให้เราเนี่ยคนไปจน ไม่มีก้อนแป้งอยู่ในหม้อนะคะ ให้เป็นน้ำเปล่า ให้เป็นน้ำเลยให้ก้อนแป้งละลายหมดนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคน เราไม่ใช้ไฟ แรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาเยอะสักนิดนึงนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะคนไปจนเกือบแป้ง เนี่ยจะเห็นไหมคะทุกคน มันก็จะเริ่มเป็นก้อน พอมันร้อนแล้วมันก็จะเริ่มเป็นก้อน จับตัวนะคะ เป็นก้อนแล้วมันก็จะสุกใส เราก็จะคนไปจนแป้งเนี่ยสุกใสนะคะ แล้วก็จากก้อนๆเนี่ยละลายหายไปหมดนะคะ อันนี้สูตรของนุชเนี่ยคือต้องให้แป้งละลายเข้ากับน้ำหมดนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟ มันถึงจะ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็กาวก็จะออกมาเป็น เนื้อ ละเอียดเลยไม่มีก้อนนะคะ ก็แต่ว่าการคนนี้ก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะมีความอดทนใช้ไฟอ่อนๆ เราจะไม่ใช้ไฟแรง ถ้าเกิดใช้ไฟแรงนะคะ ก็หม้ออาจจะไหม้ด้านล่างได้ เห็นไหมคะ มันก็จะเดือดปุดๆๆๆแบบนี้นะคะ ก็เดือดไม่แรงนะคะ ก็จะความร้อนก็จะ ในระดับไฟที่ปานกลางนะคะ ทุกคน ก็จะเริ่มสุกใสแล้วก็จะเต็มหม้อแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย พอดี หม้อบ้านนุชมีใหญ่สุดแค่นี้นะคะ ใครอาจจะ ใช้หม้อเบอร์ที่มัน ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เราก็คนไปเรื่อยๆ มันเริ่มจะสุกใสแล้วค่ะ แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ยังเห็น เนื้อแป้งสีขาวๆปนอยู่นะคะ ก็ให้เราคนไป ให้เราใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปมันก็จะเริ่ม ความร้อนสุกใสไปเองละค่ะนี่เลย เสร็จแล้วก็จะสุกใสได้กาวแป้งเปียกนะคะ ที่สำหรับไปทำเปเปอร์มาเช่นะคะ หรือไปใช้ศิลปะเด็กๆนะคะ อย่างอื่นได้ วันนี้ก็นำเทคนิคดีๆนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ